เฮ้ยได้ยินเสียงฝั่งนู้น ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้โอ้ โอ้ครับเพื่อนๆ โอ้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 
นี้นะครับเมื่อกี้นักเรียนก็มา
กันเบ็ดในตำนานนะครับ ก็ครูก็
ปลาก็ขึ้นมา
โอ้มาแล้วโอ้โหไอ้เจ้าหนึ่งโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆผู้ชอบในการหาปลานะครับวันนี้ผมก็พา เบ็ดนะครับและก็หาเหยื่อมาแล้วนะครับจะมาปักเบ็ดหาปลาเพื่อเอาปลาไปแจกน้องๆกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เย็นๆหลังเลิกเรียนนะครับชุดก็ยังไม่เปลี่ยนทีนะครับ นี่ก็จะเดินมาบริเวณที่หาปลากัดตรงนี้วันนี้น้ำ แห้งแล้วเดี๋ยวเราจะหาหมายสวยๆนะครับปักเบ็ดกันนะครับ เดี๋ยวมาดูเบ็ดกันเลยก็เป็นเบ็ดเก่านะครับที่ครูก็ให้มานะครับ ครูอีกคนหนึ่งไม่รู้ว่าจะใช้ได้เปล่าดูสภาพร่องรอยนะครับ ก็ใช้งานมาแล้วน่าจะหลายครั้งนะครับ แล้วก็เหยื่อไส้เดือนในนี้ แล้วก็เบ็ดเพิ่มเติมอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็มีดพร้าก็ยืมเพื่อนนะครับไม่มีของเองหมดเลย นะยืมเพื่อนหมดบริเวณนี้นะครับ เมื่อวานวันก่อนก็มาหาปลากัดบริเวณนี้เหมือนกันแต่วันนี้ไม่ได้มาหาปลากัด จะมาหาปลาไปแกงนะครับ ถ้าได้นะครับก็จะเอาไปฝากน้องๆ FC น้องๆโรงเรียนนะครับ ซึ่งไปดูสภาพบ้านน้องๆก็น่าสงสารนะครับน้ำท่วม แต่ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาปักเบ็ดกันเลย Let's go นะครับตอนนี้ก็ปักเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บริเวณร่องน้ำนี้ ประมาณ13คันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า นี่นะครับ บริเวณที่แบบนี้ ก็เดินไปจนถึงฝั่งนู้นเลย นี่นะครับยังไม่เห็นว่ามีร่องรอยปลาจะ กินทีนะครับ เดี๋ยวยังไม่ถึงค่ำนะครับเดี๋ยวค่ำเนี่ยได้เรื่องแน่นะครับ ไปดูนะครับก็มีวัยรุ่นมาเตะบอลนะครับ ปกติผมเย็นๆผมก็เตะบอลกันแต่วันนี้ก็ จะมาลองปักเบ็ด ดูนะครับก็บอกว่ามีชะโดด้วยในนี้ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับคืนนี้ ว่าจะได้กี่ตัว ตอนนี้ก็กำลังเดินดูวอร์ดปลากัดไม่รู้จะมีบ้างหรือเปล่า ถ้าเห็นเป็นฟองวอร์ดสีขาวๆนะครับก็จะมีตัว แต่ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว แต่ผมยังสงสัยนะครับว่าร่องรอยที่เป็นทางอย่างนั้น ที่เป็นทางเดินลงไปในน้ำ ไม่รู้ว่า ร่องรอยอะไร นี่ว่านกหรือเปล่า คิดว่าน่านกจะออกมาลงมาหาปลานะ ครับวินาทีแห่งการลุ้นระทึก มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูเบ็ดกันเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา ทุ่มครึ่งนะครับเกือบ2 ทุ่มแล้วเดี๋ยวจะมาดูเบ็ดกันนะครับ จะได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็จะเดินดูบริเวณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ถึงบริเวณสนามที่ปักเบ็ดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับมาดูคันแรกนะครับคันแรก ผลปรากฏว่า ยังนะครับยังเหยื่อยังมีอยู่ ปลายังไม่กิน ปลายังไม่กิน คันที่หนึ่งนะคันที่สอง แต่เหยื่อไม่รู้หมดหรือยัง เหยื่อ ก็ยังมีนิดนึงเดี๋ยวลองใส่ยามค่ำคืนนะครับ ก็มาคนเดียว ลุ้นเอาครับได้ไม่ได้ไม่รู้ เดี๋ยวถ้าคืนนี้ไม่ได้ก็พรุ่งนี้เช้าอีกเที่ยวหนึ่ง เดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่งนู้น คือถ้าได้เนี่ยบางทีมันจะได้ยินเสียงบุ้มบุ้ม นะปลาจับ เดี๋ยวต้องข้ามไปฝั่งนู้นก่อน คันที่สี่ ผลปรากฏว่า เหยื่อยังมีอยู่ ไปเกี่ยวคันที่ห้า ก็ยัง ก็ยังนิ่งเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วโอ้ปลาอะไร ปลาอะไรติดแล้วนะครับ ปลาอะไรครับ มาลุ้นกันดู โอ้ น่าจะเป็นปลากระทิง ปลาไม่แน่ใจโอ้ปลาหมอ อ๋อปลาหมอนะครับตัวแรกเป็นปลาหมอตัวใหญ่เลยนะครับ นี่ เราจะปักไว้ตรงนี้ก่อน ปลาหมอ ใช้ได้เลยนะตัวนี้เท่าฝ่ามือได้เลย ได้มาแล้วนะครับหนึ่งตัว เหยื่อหมดเหยื่อหมดคันนี้เดี๋ยวเรามาใส่ใหม่ โอ้ยได้ยินเสียงฝั่งนู้น ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้โอ้ โอ้ครับเพื่อนๆโอ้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 ตัวใหญ่มาก โอ้โห ปลาอะไรครับ โอ้ มันหมาเลยตัวนี้ โอ้มาแล้วโอ้โหไอช่อนนะครับไอช่อนตัวแรก ไอช่อนได้แล้วนะครับตัวโอ้โห ไอช่อนตัวใหญ่เลยตัวนี้ น่าจะประมาณกิโลกว่า ปักไว้ก่อนนะครับ มันมาเลยคืนนี้ ได้มาแล้ว2แต้ม ยังมีอีก3คันตรงนู้นนะครับ เรามาดูกันต่อมาลุ้นกันต่อ คือถ้าได้ยินเสียงบึ้มๆแบบเมื่อกี้เนี่ยโอ้ ชัดเจนเลยนะครับ เห็นเขาพูดกันหมานๆผมก็ไม่รู้แปลว่าอะไรนะครับหมานๆน่าจะ ภาษาใต้น่าจะร้อยๆแน่ ได้แล้ว เดินเพลินนะครับเมื่อกี้ลืมดูไปคันหนึ่งเมื่อกี้ เดี๋ยวต้องมาดูใหม่นี่นะครับเห็นสายมันนิ่งๆ ลุ้นกันดูนะครับนิ่งๆมีหรือเปล่ามีหรือเปล่า3 2 1โอ้ย จัดไปอีก1แต้ม นี่นะครับ อีก1ตัว นี่ ช่อนนะครับ 2แต้มแล้ว ไอช่อนนะครับ หมานๆเลยนะครับหมานๆเลย มาดูผลงานค่ำคืนนี้นะครับก็ได้ ปลาหมอนะครับเอาไม่ออกมันกลืนนะครับต้องปลากับทั้งเบ็ดเลย แล้วก็ปลาช่อน2ตัวนี่นะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านอีกทีหนึ่งนะครับ ปลาช่อนตัวเท่านี้ไม่ใหญ่แน่นะวิ โอ้ดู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 โอ้อรุณสวัสดิ์สวัสดีตอนเช้านะครับอัสสลามุอะลัยกุม <laughs> ตอนเช้าเราก็มาดูเบ็ดกันนะครับ ก็จากการคาดเดานะครับ เช้านี้ก็ยังเงียบนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศยามเช้า เดี๋ยวเรามาดูเบ็ดกันนะครับ เอาละครับเพื่อนๆสำหรับทริปตกปลาวันนี้นะครับ ผลสรุปว่าเช้านี้ไม่ได้สักตัวหนึ่งนะครับ เนื่องจากคิดว่าสาเหตุที่ไม่ได้เพราะว่าหน้าปลาจะหลุดเมื่อคืนนะครับเพราะว่าเหยื่อหมดเกือบทุกคันเลยนะครับ และก็อยู่ในลักษณะที่มันปลาไปเกี่ยวด้านข้างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาดูวิธีการตกเบ็ดปักเบ็ดหาปลาหากินตามธรรมชาตินะครับ ก็วันคลิปนี้ก็มานำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ น้องๆหนูๆทั้งหลาย โอเค ไปกลับบ้านกัน ตอนนี้นะครับก็เอามาให้ FC นี่คุณครูประยนต์นะครับ เจ้าของเบ็ด นี่ก็ได้ปลาในนี้เอาไปแกงส้ม โอ้ร้อยร้อยเลย
หมอ